เอาเอาเอาอ๋อก็คือกลัวคุก
แค่นี้และตัวเองอายุ20น้องพิมพ์นี่ผ่านแล้วพี่ไม่ต้องติดคุกไง
จ้า
โอ้ยตัวเองก็สวยดีออก
โอ้ยไม่เขินผู้บ่าว
ป๊าดทำไมถึงสวยอะไรขนาดนี้
ผู้บ่าวอยู่ พูดแล้วครับบอกเพลินพี่อายุเท่าไหร่นี่
พี่อายุ25ครับแล้วตัวเองล่ะ
อ๋อหนูอายุ20ค่ะ
พอดีเลยแค่นี้แหละพอดีมาก
ใช่ไหมพอดีเลย
จริงๆพอดีมากๆเลย
กำลังหาคนจ่ายค่าเทอมให้เลยเนี่ย
โอ้โหเลขบัญชีมา
โอ้ยพี่ค่ะอ่ะแล้วแฟนพี่ไปไหนคะ
ไม่มีพี่จะมีใครเอาเหรอดูหน้าตาอย่างพี่ซิตัวเอง
ก็หล่อออก
หล่อตรงไหนตัวเองเอาพี่ไหม
เอาเอาเอา
เออเอาโอ้ยขอบคุณสงเคราะห์พี่หน่อยพี่อยากมีแฟน
<laughs> พี่
แล้วอยู่ไหนเนี่ยชื่ออะไรเหรอ
หนูชื่อพิมพ์ค่ะอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อยู่สุรินทร์
แมน
สาวสุรินทร์ตัวนี่
แมนจ้า
น่ารักจังเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ค่าเทอมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่าเทอม15,000ค่ะพี่
โอ้โหนี่เรียนแบบหรูหราหมาเห่าเลยนะเนี่ย
ไม่หรูหรานะหรูหราก็คือ60,000จริงๆใช่15,000นี่คือเบา
60,000 ไม่เป็นไรถูกใจไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้ว
ๆอืมพูดแล้วค่ะบอกเพลิน
มันพอดีไงทำไงได้แค่นี้และตัวเองอายุ20น้องพิมพ์นี่ผ่านแล้วพี่ไม่ต้องติดคุกไง
อ๋อพี่ไม่ได้คุก
เออพี่ต้องคำนวณไว้ก่อนนะ
อ๋อก็คือกลัวคุก
คืออายุแค่นี้เราพอดี
ก็คือชอบเด็กแต่ว่ากลัวคุก
ก็พี่ก็ได้หมดเนี่ยแต่ว่าเท่านี้แหละพอดีไง
อื
พอด
มี โอเคพอดีก็พอดี
ใช่มันพอดี
พี่ไม่อยากแบบ slow motion ได้ไหม
มีแฟนยังเนี่ย
ยังไม่มีค่ะ
ถ้าโกหกพี่ล่ะ
ก็หนูไม่มีจริงๆ
โอ้โห
จริง
ทำไมมองข้ามคนตรงหน้ากล้องไปได้
ขุนแล้วเขาบอกคุณ
พี่อยากเปิ
อย่ายิ้มมาหนูเขิน
ดช่องจังเลย
เปิดช่องอะไร
เปิดช่องถ่ายคลิปกับตัวเองนี่แหละสวยขนาดนี้
โอ้ยอายเอ้ย
Facebook พี่มีคนติดตามเยอะอยู่นะ700,000แต่ว่าปลิวไปแล้ว